ครับผมต้นจิรศักดิ์ครับวันนี้เราอยู่ในงาน Bangkok Auto Salon ครับวันนี้เป็นวันแรกครับ ยี่สิบเจ็ด สิงหาถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับผมอยู่กับพี่ยศครับที่บูติเพชรสวัสดีครับพี่ยุทธครับ
สวัสดีครับคุณต้นครับ
ครับวันนี้เลือกที่จะมาอยู่กับ MU-X เลย
ครับ
สองจุดสอง เห็นสีสันหล่อมาก
รถยอดนิยมที่พี่ต้นเคยรีวิว แล้วก็เขาเรียกว่าเอ็กซเรย์
ครับ โอ้โหนี่มากันแบบสี่แสนวิวเลย
อันนี้สุด
<laughs> สุดยอดครับ
สุดจริง ๆพี่ต้นคือแบบพี่ต้นทำคลิปแล้วก็ให้เขาเรียกว่าความรู้เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจนะครับว่ารถหนึ่งคันเนี่ยมีอะไรที่เรามองไม่เห็นแล้วก็ไม่ทันสังเกต
ครับ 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 ครับ
เนื่องจากว่าหลาย
ครับ
ๆ ท่านไม่สามารถลงไปนอนดูได้
ครับ
อันนี้สุดยอดจริง
แนวต้นสล็อตนี้ต้องใต้ท้องอย่างเดียวเลยหลักๆเลยครับ
ของจริงของจริง
ครับแล้วก็ก่อนที่มาถึง MU-X ที่ผ่านมาให้พี่ยุทธเล่าหน่อยนะฮะ
ได้ครับ
ต้องเรียกว่าถือต้องเรียกว่าความสำเร็จนะความสำเร็จของเอเชียครอสที่
ครับ ใช่ครับ
นะคะ ISUZU อาจจะมี crack บางเรื่อง
คือเขาเรียกว่าเหตุสุดวิสัยทุกวันเลย
ครับ
มีเหตุทุกวันแต่ก็จบที่ ห้า จบที่
ครับ
หก
ครับ
จบที่ เก้า นะครับ
ครับ
ก็ถือว่านะ
อันนี้อันนี้ก็คือดูแลมาตลอดนะดูแลทีม ISUZU สุพรรณ
ครับ
อันนั้นเป็นตัวจังหวัดนะครับแต่ขึ้นไปแข่งระดับเอเชียเลย
เขาเรียกว่าเป็นทีม
นะครับ
dealer ไปแข่งกับทีม maker นะ
อ่าครับวันนี้เรามาอยู่ที่รถการตลาดเลยทีนี้สีสันแบบนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับพี่ยุทธ
ครับ ปกติแล้วถ้าเรามองที่รถหนึ่งคันนะครับคือสีสันแล้วก็การที่จะบ่งบอกใน
ครับ
character รถยนต์
ครับ
มันไม่ง่ายที่เราจะบอกว่า ถ้าเราไปเห็นรถที่เป็นแบบ sport sedan
ครับ
รถสปอร์ตบางคัน
ครับ
หรือแม้แต่ถ้าเราจะรถ พี พี วี เนี่ยให้มันดู dynamic
ครับ
พอมีความ dynamic เสร็จแล้วเนี่ยให้มันดูแบบคล้ายๆ กับมีความเป็น sporty
ครับ
SUV
ครับ
มีความที่เรียกว่าเส้นสายสีสัน
ครับ
สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์
ครับ
นะครับ มองไปมองมาแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้เฉดสีอะไรแทนความหมายอะไร
ครับ
เส้นสายเดินขนาดไหน
ครับ
และรวมถึงว่าไปอยู่กับรถเนี่ยซึ่งมีอุปกรณ์ตกแต่งทั้งคัน
ครับ
มันต้องไปด้วยกันยังไง
ครับ
อันนี้ก็ต้องแบบเป็นการออกแบบโดยดีไซเนอร์
ครับให้พี่จุพายชมเลยตั้งแต่กระจังหน้า
ได้ครับ แรกสุดเลยนะครับก็คือว่า
นะฮะ
MU-X คันนี้นั้นก็คือ
ครับ
เป็นรถที่ราคาถูกกว่ารถปิกอัพสี่ประตูตัวท็อปเยอะเลย
ครับ ครับ
หนึ่งจุดหนึ่งแปด ล้านบาท
ครับ
นะครับ ก็คือได้ เจ็ด ที่นั่ง
ครับไม่ถึงล้านสองนะฮะล้านล้านสองทอนสองหมื่นครับ
สองจุดสอง Max Force Gear Auto แปด Speed ทีนี้สารตั้งต้นมาดีครับ ก็คือหมายว่ามีสีขาวมุกใช่ไหมครับ
ครับ
มีความที่เรียกว่าเป็นโทนตัดที่เป็นแบบ piano black มาจากโรงงานแล้วเพราะฉะนั้นได้อะไรครบได้ไฟหน้าแบบ
ครับ
แอล อี ดี
ครับ
อันนี้มาจากโรงงานเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นในเมื่อเป็นสีขาวมุกแล้วทุกอย่างมาจากโรงงานนี้แล้ว ก็คือใส่ชุดแต่ง ก็จะเป็น maker ชื่อ เอ เค ซี
อ่านี่เลยครับ เอเค
เนี่ยครับ
ซี
เอ เค ซี นี่คือทำ body part ที่เรียกว่าเป็นระดับมาตรฐาน เพราะว่าเขาเคยแตกลายมาจากบริษัทชื่อ
ครับ
ARK A R R K ARK ที่เป็นบริษัทญี่ปุ่น
อ่า ครับ
มิว เซเว่น ก็ทำโดยเขา
ครับ
เขาก็เลยแตกลายมาผลิตของเขาเองเช่นกัน
อื ม
ที่ตัวสปอยเลอร์หน้า skirt ทั้ง สี่ ล้อแล้วก็ด้านหลัง
ครับ
เพราะฉะนั้นคือการ fitting เข้ามุมเนี่ยไม่มีกาว
อ่า
ไม่มีการเย็บ
เซตแบบเป๊ะเลยนะฮะ
เป๊ะมากเป็นระดับที่เรียกว่า
setting เป๊ะเลย
โอ อี เอ็มจริงๆ
มาพี่ยุทธพาดู
เรียนเชิญครับ
กล้องสิครับ
แล้วดูโทนสีนะครับการเข้ามุมคือแบบเป๊ะมากไม่มี
ครับ ครับ
gap ไม่มีอะไรเลยคือ แนบสนิท
ครับอันนี้ไม่ถึงว่าลูกค้าสั่งในโชว์รูม ISUZU ใกล้บ้านได้ด้วยอ๋อ
สั่งผ่านทางผู้จำหน่ายใช่ครับก็คือไปหาโชว์รูม ISUZU ใกล้บ้านท่านให้ผู้จำหน่ายสั่งให้ได้เลย
ครับ อ่าครับรวมถึงสติกเกอร์ด้วยไหมครับล่าสุด
ทั้งชุด สติกเกอร์นี่อาจจะต้องเป็นดีไซน์ต่างหากให้ได้เป็นแบบเขาเรียกว่าเพื่อโชว์
อ๋อครับ ครับอันนี้ไปโชว์พนักงานนะครับอ่าถัดไปครับ
นะครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นมีชุดกันชนนะครับชุดเสริมกันชนที่เป็นสปอยเลอร์
ครับ
ชุดตัวที่เป็น side molding ทั้งล้อหน้าล้อหลัง
ครับอันนี้เป็นเป็น over fender อันนี้ล้อยางยังไงครับพี่ยุทธ
ล้อยางเนี่ยนะครับต้องเรียนว่าอันนี้ก็คือเป็นพันธมิตรทางธุรกิจ
ครับ
พอเราเห็นคำว่า Jaeger เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นล้อที่เรียกว่าเป็นล้อแบบคล้ายๆกับ
ครับ
Light Force เบาๆแล้วก็พอมาอยู่กับล้อเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นประชาคมISUZUนะก็คือทำธุรกิจกับเราพัฒนาสินค้าไปกับเรา
อ๋อเบาครับทน ครับ ครับ
แล้วก็ต่อไปเป็นเบรก run stop
ครับนี่ run stop อันนี้กี่ pot ครับอันนี้
อันนี้เป็นเบรกข้างหน้าหก pot
หก pot แล้วจานขยายเป็น
จานขนาดตัวสามร้อยห้าสิบห้ามิล
อ๋อสุดเลยสามร้อยสิบห้า
ใช่ครับมันจะมีสามห้าห้ากับสามแปดศูนย์
ครับ
ถ้าสามห้าห้าคือเรายังล้วงล้างล้อท้องท้องล้อได้
อ่าได้ครับยังยังมี space ช่องว่างอยู่
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็พอเราใช้เนี่ยก็คือไม่เล็กไม่ใหญ่
ครับ
แต่ถ้าเราอยากให้มันเต็มก็ต้องใช้จานสามแปดศูนย์
สามแปดศูนย์
พอเป็นสองร้อยสิบมิลลิเมตรเนี่ยมันจะเต็มพอดี
ครับ
ดูโหดดีอะไรดีแต่ก็
ครับ
อาจจะต้องขยับคาลิเปอร์อีก
ครับ
สามห้าห้านี่คือแบบเป็น practice ที่เรียกว่าพี่ต้นใช้เงินสัก เจ็ดหมื่นห้าพันได้เบรกหก
ครับ อ่าแต่ต้องง่ายไม่ต้องสูงมาก
pot สี่ pot อย่างนี้เลย อ่า แล้วก็ไม่เชียร์นะให้ไปซื้อแบบที่เป็นคาลิเปอร์มือสองแล้วก็มาขัด
ครับ อันนั้นไม่แนะนำ
มาพ่นสีแล้วทับเป็นแบรนด์เนมอันนี้มันคือการหลอกตัวเองด้วยแล้วก็เอาของเป็นมือสองไม่ได้คุณภาพมาติดกับรถยนต์
ครับ อ่า ครับ ครับอันนี้ใหม่เลย run stop จบเลยทีเดียว
อันนี้ใหม่ ถูกต้อง แล้วก็จานเบรกเนี่ยมันมีทั้งแบบเซาะร่องเจาะรูระบายมีอะไรครบหมด
ครับ ครับครับ อืมอันนี้อันนี้ร่องอย่างเดียวไม่มีรู
ใช่ครับ
ประกอบกับยางนะครับโยโกฮาม่าตัวนี้
ยางนี่ก็เป็นพันธมิตรทางธุรกิจนะก็คือโยโกฮาม่าพี่โต้ก็เห็นใช่ไหมว่า
ครับ ครับ
พี่ก็เลยชวนเขาไปเป็นผู้สนับสนุนในส่วนของทีมสุพรรณด้วย
อ๋อครับครับ
โยโกฮาม่าก็เลยช่วยเรื่องยางมาครับทีนี้ยางแอดแวนเนี่ย
ครับ
ทุกคนทราบดีมันคือยาง top grade ของเขา
ครับ
มันคือยางที่เป็นเกรดบนใส่กับรถยนต์นั่ง
นุ่มนิ่ง speed สูง
ใช่ครับ
นี่ครับตรงรุ่นเลยครับ เอส ยู วี ด้วย
อ่าทีนี้พอเป็นตัวแอดแวนเนี่ยก็มีทางรถยนต์นั่งแล้วก็มีเพื่อ เอส ยู วี
ครับ
และนี่คือใช้ตรงปกติดรถเนี่ยถ้าเป็น มิว เอ็กซ์ ก็คือ สองหกห้าทับห้าสิบ ขอบ ยี่สิบ
อ่า
อันนี้ก็สเปคตรงกัน
ครับครับ
จัดทรงเสร็จแล้วก็โหลดด้านหน้านิ้วครึ่ง
ครับ
ข้างหลังสองนิ้วรถก็เสมอกัน
ดูไม่ดูไม่ต่ำดูยังวิ่งต่างจังหวัดสบายนะครับ
ใช่ครับแล้วการโหลดอย่างนี้นะพี่ต้นมันไม่ได้ไปทำให้ช่วงล่างเสียหาย
สองนิ้วครึ่งกำลังสวย ครับ
โหลดเกินสองนิ้วเนี่ยกระเด้งกระดอนมีแน่นอนอันนี้คือนุ่ม
อ่านี่นี่ถือว่านุ่มนิ่ง
ใช่
ครับนุ่มนิ่ง
ก็เป็นของ Profender นะทั้งชุดเลยทีนี้ Profender เนี่ยมีตั้งแต่ไม่กี่พันบาทจนถึงประมาณ
ครับ อ่า ครับ
เก้าหมื่น กว่าบาท
อ่านี่นี่ทั้งปีกนก
ทีนี้ ใช่ครับปีกนกมาจากของเขาแล้วก็มีโช้คสปริงครบซึ่งก็เบ็ดเสร็จประมาณแสนต้นๆได้ปีกนกบนได้ลูกหมากคันชักคันส่งนะครับ
ทั้งโช้คอัพ สปริงหมดเลย ครับ แต่ต้นต้น ครับ โอ้โหอัตราการขับนี่เปลี่ยนไปเลย
อันนี้เป๊ะเลย
ครับบางคนยังสวยเข้ากับบันไดเดิม
เข้ารูปใช่ครับ
บันไดสีดำนี่ก็คือรุ่นของ Active เลย
จากโรงงานใช่ครับ
อ่า นี่ครับ Active นะนี่สี่คูณสองนะครับขยับไปที่ล้อหลังครับ มันมีคลีบด้วยพี่ยุทธมีเอฟ
ถูกครับ
ซี ถามเยอะจริงๆ คลีบกันลมตรงนี้
อันนี้ท่านผู้ชมเขาคิดว่าเป็นอะไรฮะ
อ่าก็คิดว่ามันน่าจะกันน้ำกันลมกันอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่อ่าใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยด้านหน้าล้อหน้าด้านหน้าล้อหลังมีไว้เพื่อดักอากาศ
ครับ ครับ อ่านี่คือคำตอบนะครับ
เขาเรียกว่าครีบรีดลม
คลีบรีดลมครับ
เพราะว่าอย่างนี้ครับถ้ารถไม่โหลดซุ้มล้อใหญ่มากเยอะเลยเพราะฉะนั้นลม
ครับ ครับ
ลอดเข้า
อ่า
มันก็เลยเกิดการต้านอากาศ
ครับนั้นช่วยทำให้ค่า
ดักลมครับแล้วก็พอดักเสร็จก็ออกไปเลย
ซีดี ได้เยอะ ครับอืม
ไม่อย่างนั้นนะครับลมเข้าห้องเครื่องไม่พอลมเข้ามาในซุ้มล้อสี่ล้อ
ครับเสียงว่อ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 งดังเอง
มันทำให้เสียอัตราเร่ง
อ่าครับมีผลเรื่องอัตราการเร่งด้วยนะครับ
นะครับ นะครับ
นี่ครับมา over fender ชิ้นนี้นี่ถือว่าเนี้ยบเลยนะครับไม่เรียกว่า
คือเข้ารูปแนบสนิทจริงๆแล้วก็ราคาไม่แพงเลยครับเป็นพลาสติก
ครับ
เอ บี เอส นะ
อ่านี่เงาแวบเลย
เวลาแตกหักเสียหายคือซ่อมได้เร็วมาก
อ่าเคลมประกันได้ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะกับบางคนหลังนี่โหลงตัวเลยนะฮะแนบกับกันชนท้าย
แล้วก็นี่ครับเข้าชุดข้างบนด้านหลังเลยนะครับ
ครับ
ก็มีชุดด้านหลังด้วยพี่ต้นก็คือมีสปอยเลอร์หน้ามีสเกิร์ตด้านหลัง
อ่า ครับ ครับผมชอบไฟท้ายครับเป็นชิ้นเดียว ดูหล่อและแตกต่างกว่ารุ่นก่อนหน้านี้
นี่ครับเขาเรียกว่าสารตั้งต้นมาแล้วค่อนข้างดีไม่เกินล้านสองได้แบบนี้มาจากโรงงาน
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าโอเคประตูท้ายไม่ไฟฟ้าใช่ไหมครับอุปกรณ์ต่างๆที่เราคิดว่ามันเป็นความฟุ่มเฟือยก็ตัดออกไปบ้าง
ครับ ครับ
แต่เป็นรถที่แบบได้ทรงครบหมด
อ่าครับ
ถูกใจวัยรุ่นเพราะว่าเอาไปจับทรงเอง
ราคาหนึ่งล้านหนึ่งล้านกับแปดหมื่นบาทอ่า
หนึ่งจุดหนึ่งเก้าแล้วกันใช่ครับ
หนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนกับเก้าหมื่นแล้วบวกอีกสักแสนหน่อยๆ
ครับ ไม่เกินนี้
อ่าไม่เกินนี้
แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่เราทำเป็นอย่างเงี้ย
นะครับ ครับ
สิ่งที่มองไม่เห็นคือว่าเราใส่คันเร่งไฟฟ้ากล่องพ่วงเพิ่มแรงม้า
อ่า
อี ซี ยู Shop
จากเดิม สองจุดสอง
ก็พูดง่ายๆว่าถ้าเราจูนแบบมาตรฐานนะครับก็คือแรงไร้ควันจากหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ ครับ
ขำๆนะขั้นต่ำคือเจ็ดสิบตัว
อ่า โอ้โหสองร้อยยี่สิบ
ใช่
สองร้อยยี่สิบมา
แรงบิดขั้นต่ำบวกอีกร้อยถึงร้อยห้าสิบอันนี้หมายว่าไม่สร้างภาระนะครับแล้วก็เกียร์ออโต้สู้ได้ใช่
ครับ อ่า ครับไม่มีควัน ครับครับแล้วก็ยังคงความประหยัดอยู่ด้วย
ถูกต้องครับ
ครับไปอีกคันนึงครับพี่ยุทธ
ไปครับ
ไปคันสีขาว
คันนี้ก็เป็นรถที่อยู่ในกระแสตลอดเวลานะครับเพราะว่า
ครับไฮแลนเดอร์
มันคือรถยนต์ขับสองยกสูงสี่ประตูชื่อว่า Isuzu D-Max Highlander
อ่า
Highlander เนี่ยก็อยากให้มี character คล้ายๆกับรถ โฟร์ บาย โฟร์
ครับ
ทีนี้ทางการเขาเรียกว่าสำรวจตลาด
ครับ
บอกว่าอยากให้ Highlander เนี่ยมี character ใกล้ๆ โฟร์ บาย โฟร์
อ่า
อยากให้มีไลฟ์สไตล์แบบดูน่าเกรงขามทีนี้
ครับ ขับสองแต่อยากให้เหมือนขับสี่
Highlander เนี่ย ใช่ครับ ถ้าเป็นรถขับสองตัวเตี้ยที่เราชอบเรียกตัวตัว Space Cab นะตัว
ครับครับครับ ครับ
Cab โฟร์เนี่ยมันจะพยายามเน้นให้ dynamic แล้วออกแนวแบบกว้างแล้วก็เตี้ยลงไป
อ่าออกกว้าง ครับ
พอเป็นลักษณะของรถที่เป็น Highlander ที่เป็น โฟร์ บาย โฟร์ เนี่ยก็ออกแนวสูงตั้ง
ครับ อ่า
ก็คือแนวแบบ vertical นะเพราะฉะนั้น
ครับ
อะไรที่เบ่งให้เป็นกล้ามเนื้อก็เสริมไปอีกเช่นรถยนต์เนี่ยมีโป่งใหญ่อยู่แล้ว
ครับ อ่าโอ้นี่เหมือนที่ออสเตรเลียเลย
ก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ใช่
ครับ
มีมีชุดเสริมข้างหน้า
ครับ
มีที่โป่งล้อทั้งสี่
นี่นี่ดูดูให้มัน ออกออกอ้วนแล้วก็ออกสูงด้วยครับ
ใช่ครับ ในขณะเดียวกันต้อง combine นะครับว่า
ครับ
ใส่ยางเดิมแล้วไม่เคอะเขินนะ
อ่านี่อย่างเดิม
ใช่ครับ
ครับ
เปลี่ยนล้อให้ใหม่แต่ยางเดิมใช่ครับ
ครับล้อเลนโซ่
ก็อยากบอกว่าช่วงนี้ครับก็คือเพื่อให้เป็นไปตามไลฟ์สไตล์ที่ลูกค้าชื่นชอบ
ครับ
ก็คือใส่
ครับ
body part ที่เห็นคือชุดเสริมกันชนชุดตัวปัว molding
ครับ อ๋อ อันนี้ยางสองหกห้าหกสิบสิบแปด
ใช่ครับ ก็คือเป็นยางจากโรงงานเป็นยาง
ล้อสิบแปด
เอชที
ครับ
นะครับ
ชุดแต่งนี่เรียกเรียกว่าอะไรครับเนี่ยเนี่ย
ของยี่ห้อ Y ครับ W I L D Y ก็คือเป็นพันธมิตรทางธุรกิจเมื่อครู่นี้เอ
อ่า ครับ
เค ซี
เอ เค ซี อันนี้
อันนี้ Y นะครับ
Y ครับ
มีหลายเจ้าครับอย่างเช่นแบบ Forte ก็มี
ครับ
ก็หมายความว่าเขาเนี่ยผลิตโดยโรงงานมาตรฐาน
ครับ
ใช้ความมาตรฐานแบบญี่ปุ่นมาตั้งโรงงานแล้วก็ผลิตตามที่
ครับ
maker ญี่ปุ่นชื่นชอบนะครับ
อ่าครับ ถัดไปบันนี้บันไดเดิม
บันไดเดิมครับ
มีมีแค่โป่งล้อล้อยาง
ใช่ครับใช่ครับ
ช่วงล่างเหมือนเดิม
ช่วงล่างเดิมครับ
อ่าช่วงล่างเดิม
ยางเดิมนะครับ
โอ้แต่ลงตัวนะ เนี่ยนะฮะเว้าฝาถังน้ำมัน
ใช่ครับ คืออย่างน้อยๆครับ ตัว material เนี่ยก็เป็นพลาสติก เอ บี เอส เช่นกัน
ครับ
เวลาครูดบุบแตกหักเสียหายซ่อมเร็วซ่อมง่ายแล้วก็มีที่อุปกรณ์เป็นอะไหล่ให้ด้วยเช่นกัน
ครับซ่อมเร็วซ่อมง่าย โอเคนะครับ นั้นรถที่เป็นยอดขายหลักนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น ที เอฟ อาร์
ครับ
มังกรทองมังกรทองไฟคันนี้นี่เดินสายเห็นมึงกลับมาจากที่อีสาน <laughs> ไปมาขอนแก่นนะครับ
ไปมาทั่วทุกที่ ยางสึกหมดเลยครับ
ครับ <laughs> อย่างสึก
ตอนแรกคือรถโชว์นะ ตอนนี้เป็นรถวิ่งแล้ว
อ่าเอาวิ่งได้แล้วด้วย
วิ่งครับวิ่งจนโอ้โหไปเยอะมาก
อ่าวิ่งวิ่ง ครับครับ แล้วก็อีกคันทางนู้น อันนั้นเป็นรถ
อันนั้นคือ ISUZU Safety Car รถที่นำหน้าขบวนรถแข่ง
ครับ ครับ อันนั้นเห็นอยู่ที่แก่งกระจานเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็คือพูดง่ายๆว่าเราเอาไว้ใช้ในกิจกรรมที่เกี่ยวกับมอเตอร์สปอร์ต
ครับ
ถ้าเป็นสนาม circuit ก็คือพูดง่ายๆนำหน้าขบวนรถแข่ง
ครับ
เข้าไปคั่นช่วงขณะที่รถแข่งเกิดอุบัติเหตุ
ครับ อยากให้พี่ยุทธพูดถึงเรื่องโปรบ้างนะฮะในงาน
ได้ครับ
Bangkok Auto Salon ของเรา ห้า วันจากวันนี้ไป
ได้ครับ
โปร ISUZU ในงานมีอะไรบ้างครับ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ
ครับ
ก็คือเราอยากจะเน้นว่า ISUZU D-Max ดีจริง
ครับ
ถ้าท่านใดติดตามโฆษณาครับ
ครับ โปรดีจริงนะครับ
ประหยัดน้ำมันสุด
ครับ
ทนทานสุดคุ้มค่าสุด
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ ทุกอย่างอยู่ในความสุดของเขา
ครับ
เราก็อยากใช้ภาพที่เห็นก็คือนี่ครับ ที เอฟ อาร์
ครับ
Isuzu Trusted Buddy
ครับ
รถที่แบบส่งต่อกันมาจนถึงครอบครัวที่ใช้กันอยู่
อ๋อ ในรุ่นพ่อผมเลย <laughs> ครับ
แล้วพอวันนี้พี่ต้น
ครับ
Isuzu ก็ยังเหมือนเดิม แต่เราไม่ได้พูดเยอะแล้วนะว่าประหยัดน้ำมันสุดคืออะไร
ครับ ครับ
ทนทานสุดเป็นยังไง
ครับ
มันก็พิสูจน์ด้วยผู้บริโภคที่ระดับประมาณ
ครับ
volume หกล้านคนในประเทศไทย
หกล้านที่สะสมมา
ใช่ครับ ก็คือ หกล้านคันที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
ก็อยากบอกว่าวันนี้นั้น ท่านใดที่ซื้อรถและรับรถก่อนสิ้นเดือนสิงหาคมก็คือก่อนสามสิบเอ็ด
ครับ ทุกโชว์รูม ISUZU ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศครับ
ครับ ถ้าใกล้ไบเทคมานี่
ลุ้น ใช่ครับลุ้นรับรางวัลคือเป็นทอง
ครับ ครับ
ทองเนี่ยแจกทั้งหมดนะครับ ก็คือตามแคมเปญเนี่ยประมาณ ห้าล้านกว่าบาท
ห้าล้านกว่าบาทครับทองคำครับ
ก็รับที่ทองคำไปสองสลึงต่อคนนะครับ
ครับครับ
จับรางวัลทุกๆสัปดาห์
อ่า
รีบออกรถให้ก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับให้ทัน
ครับ ออกรถแล้วรับรถก่อนวันที่ สามสิบเอ็ดสิงหานี้
ใช่ครับแล้วก็ไปลุ้นรับดูครับว่าท่านจะได้ทองไหม
โอเค นะฮะ จองรถในงานก็ได้รับทองนะฮะแล้วก็ISUZUใกล้ๆบ้านนะครับ
ครับ ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ยุทธด้วยนะฮะขอบคุณครับ
ได้ครับพี่ต้นขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ